O M G, let's see what you're made of. Show me what you got. I dare you to surprise me. Get up, strut your stuff. I bet you just might like me.
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel PonyThshops Channel ที่จะพาคุณน้องไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม ในที่สุดเราก็จะมาได้แกะ lol รุ่นใหม่นะครับกับ lol O M G Remix นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น lol O M G คู่รักขาล็อกอ่า
อ่า
เพราะว่าในกล่องเนี่ยจะได้ทั้งสองตัวเลย
เดี๋ยวนะเอาใหม่ขาร็อกใช่ไหมไม่ใช่ขาเลาะใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ต้องขาเลาะนะ เป็นขาร็อกนะครับ จะเป็นพี่ของน้อง Punk Boy กับน้อง Rocker นะครับ ก็จะเป็นสาวร็อกกับหนุ่มร็อกใช่ไหม เขาจะแบบ swap กันนะ คือเหมือนกับตัวพี่ของผู้หญิงอ่ะจะเป็นผู้ชาย นี่คือ lol O M G ผู้ชายคนแรกเลยนะที่เคยออกมา
ก็คือเดี๋ยวนะกล่องข้างหลังอะ
อ่ะ เอามาสลับกันอยู่
ใช่ <laughs> กับที่เธอเจออะ
ใช่นะอ่ะคนนี้คนนี้นะ คนนี้คือ Rock Rocker Boy Rocker Boy เนี่ยจะเป็นพี่ของ
เป็นพี่ของร็อก เกอร์ อ่า
Rocker นะครับ ส่วนคนที่ชื่อว่า Punk
พังเกิล
Punk Girl นะครับ Punk Girl ก็จะเป็นพี่ของ
พังเกิล
Punk Boy อันนี้เขาจะมาเป็นกล่องแบบหิ้วแบบนี้แล้วก็เป็นกล่องมีมาให้ สอง ตัวนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะเป็น feel เหมือนแบบ นี่มีชื่อเพลง
สีซีเปียอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าจะเป็นเหมือนแบบมีแบบ track นึกออกไหมมี track ชื่อแบบ
ครับ
so extra true O M G rock the stage นะฮะ surprise me แต่จริงๆแล้วมันเหมือนจะเป็นชื่อเพลงแต่เปล่า มันเป็นแบบว่าคำบรรยายของของเล่นกล่องนี้ และ มีเพลงเล่นได้ด้วยอ่า
เฮ้ยก็เหมือนตัวคิตตี้เคที่เราเคยรีวิวไปแล้ว
ใช่ก็คือจะเหมือนกับตัว lol O M G Remix เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องก่อนเลยนะ ดึงออกมาฟึบอุ้ย มันแยกออกมาเป็นสองส่วน
ยังไงอะ
อ่า อันนี้คือเป็นกระเป๋าถือนะครับ ซึ่งตัวเล่นเพลงที่เป็นแบบว่าตัวเล่นแผ่นซีดีเพลงจะมีสองฝั่งนะครับ หมายความว่าอาจจะมีสองเพลงเฮ้ย remix remix
อะไรดีเจเหรอ
นึกออกไหม ใช่แต่ว่าอ่านี่แผ่นอยู่ด้านด้านนี้นะครับ โอ้ my god นี่ไง
เฮ้ยมันเป็นแผ่นเสียงแบบเหมือนแผ่นเสียงจริงๆอะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่า
เราต้องไปหาฐานนะพี่ไบร์ท
แผ่นเสียงไม่เหมือนกัน แต่คือซองใส่อะเหมือนแบบซองใส่แผ่นเสียงเลยนึกออกไหม
ใช่ใช
คือทำมาดีมากเลย
่
แต่แผ่นมีสองแบบนะครับ แผ่นของตัว Punk Girl จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เป็นกลมๆนะครับ ส่วนแผ่นของ
ร็อกเกอร์บอย
ตัว Rocker Boy เก๋มากเป็นแผ่นรูปหัวใจ เวลาเอาสีมา cross กันแบบนี้มันจะกลายเป็นสีอะไรพี่โกเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้เราก็สามารถนำมา swap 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 อย่างนี้ได้นะครับฟื้บหาหาที่ลงก่อนนะ
ซึ่งมันจะยังไม่มีเสียงไงพี่ไบร์ทจำตอนคิตตี้เคได้หรือเปล่าว่ามันต้องใส่ถ่าน
ใช่ ใช่ใช่เพราะเราไม่มีถ่านนะทำยังไง ซึ่งตัวกล่องนะครับ ด้านหลังฟึบนี่จะเป็นตัวละครนะครับ ตัวละครเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะฮะจะมีฝั่งที่เป็นสีน้ำเงิน และฝั่งที่เป็นสีแดง
ไม่ใช่
ใช่
อันนี้สีแดงนี่สีน้ำเงินอยู่ฝั่งนี้
ไม่แต่กล่องนี้มันเป็นสีน้ำเงินไงกล่องนี้เป็นสีแดงไง
ก็เธอก็ต้องดูให้มันถูกสิ
อ่ะน้องๆอยากให้เพชรนะครับเปิดกล่องฝั่งสีน้ำเงินก่อนหรือว่าฝั่งสีแดงก่อน
เห็นไหมอีกแล้วหลงอีกแล้ว
สีน้ำเงินหรือสีแดงอ่ะพิมพ์มาอ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกสีแดง
แต่ สีแดงก็สีแดง
สีแดงมาสีแดงก็คือจะเป็นน้อง Rocker Boy เดี๋ยวปาใส่เลยพี่โกนี่เด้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 เน่อ๋อก็คือเปิดเลยดีกว่านี่มันเป็นเหมือนกระเป๋าเก็บอะ นี่ออกไหมซึ่งเราสามารถพกออกไปข้างนอกได้นะครับเดี๋ยวเราทำการแกะออกมาก่อนดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
แล้วจะบอกว่าข้างในกล่องอะเก๋มากสวยมาก
เหมือนแบบเป็นห้องซ้อมเหมือนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งสองข้างเลย ใช่เป็นห้องซ้อมซึ่งแบบว่าแบบมันก็จะมีโปสตรงโปสเตอร์อย่างเงี้ยแปะอยู่เต็มเลยนะอ่ะเราฝากไว้ที่พี่โกอันนี้เราจะต้องแยกเป็นเซตๆเพื่อที่จะไม่ให้งงนะครับก็อย่างของน้องผู้ชายก็จะเป็นโซนสีแดงเนาะของน้องผู้หญิงจะเป็นโซนสีน้ำเงิน
ครับ แต่จากที่เราเห็นไกลๆนะขออนุญาตจับ
อ่ะ ได้อ่ะ
ผมนิ่มมาก
ใช่
<laughs> ผมนิ่มจริงๆเลยน้อง
คือคือส่วนใหญ่บอกเลยว่า O M G ผมนิ่มเกือบทุกตัวเลยนะใช่ไหม
ๆใช่ ก็คือถ้าพวกพวกตัวที่เน้นเล่นผมยาวๆหวีผมอะ
แต่อยู่อุ้ยแต่อยู่ด้านล่างนะแต่อยู่ด้านล่างบางคนหาไม่เจอนึกว่าหาย
ที่ ที่แบบเขาเรียกนั้นเน้นหวีผมอะก็จะผมนิ่มหมดเลยยกเว้นพวกที่แบบผมหยิกๆหยักๆฟูๆอะอันนั้นไม่ได้เน้นหวีผมไง
อืม ใช่และจะบอกว่าตัว stand อันนี้เป็นทรงปกติตัวของผู้หญิงอะแต่ว่าของผู้ชายจะเป็นเหมือนกลองเห็นปะก็คือจะมีหมุดนะครับหมุดกลองเนี่ยอยู่ตรงขอบขอบของ stand ตั้งด้วยนะครับแล้วก็ stand ตั้งจะกว้างกว่านะครับน่ะให้ดูง่ายๆเห็นไหมความใหญ่ของเอวนะครับจะใหญ่กว่านะครับเพราะว่าน้องผู้ชายเนี่ย
อืม
body เขาน่าจะต้องใหญ่กว่าแหละถูกไหม
ครับผม
อุ้ยแต่กล่องอันนี้เขามีมาให้กล่องเดียวอะของน้องผู้ชายไม่มีกล่อง
ไม่มี
ใช่
แน่ใจนะว่าไม่มี
ใช่
อ่าโอเค
ของน้องผู้ชายไม่มีกล่องนะครับแต่ว่าพี่ไปว่าจริงๆเดี๋ยวถ้าแกะอุปกรณ์มาแล้วอะ
มันอาจจะใส่ด้วยกันได้หรือเปล่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่า
ดูตัวสีกล่องกับตัวฝากล่องสิ
นี่ไงมันเป็นอุปกรณ์ของทั้งสองคนนะครับก็คือมีทั้งอันที่เป็นสีน้ำเงินและสีแดงนะครับเราจะแกะอะไรก่อนดีอะหรือเราควรจะรีวิวน้องก่อน
แต่งแต่งตัวพร้อมกันไปเลย แต่งตัวพร้อมกันไปเลยก็ได้ไหม
เอาหรองั้นเรางั้นเราแกะเลยนะซองนะครับมีมาให้สองซองจะเป็นซองสีแดงแล้วก็ซองสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีหวีสีเทามาให้หนึ่งชิ้นพร้อม
มันเหมือนมันสลับกันไปหมดเลยเนาะ
ใช่พร้อมอันนี้เป็นอะไรนะไอ้ที่มันเป็นแบบดวงอะใช่ไหมแต่อันนี้มัน
อ่า ใบสู ใบสูจิบัตร
ไม่อันนี้จะเป็น lyrics
<laughs> อ่า
อ่าเป็น lyrics นะหรือว่าเนื้อเพลงนั่นเองนะครับซึ่งน่ารักมากนะงั้นพี่ขอแกะสีแดงก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ
สีแดงนะคะเพิ่งชอบสีแดงเพิ่งต้องตัด
อ๋อ มันเป็นซองแบบนี้ใช่ไหม
มันเป็นซองกระดาษไงเพราะว่าเขาลดโลกร้อนไงพี่โก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นพวกเก่าๆมันจะเป็นซองที่แบบแหวกเหมือนซองใส่สูทอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่อันนี้อันนี้คือแบบว่า
เป็นแค่ซองกระดาษธรรมดา
ใช่นะครับกีตาร์นะคะเป็นกีตาร์ซึ่งกีตาร์เนี่ยเป็นของใครพี่โกต้องดูหน้ากล่อง
กีตาร์ เป็นของผู้หญิงครับ
อ้าวจริงเหรออ่ะกี
ก็คือเขาถือกีตาร์ทั้งคู่ แต่ว่ามันเปลี่ยนมันต่างกันแค่รูปทรง
อ่า อ่ะงั้นมาดูคีย์เชิ้ตของเด็กผู้ชาย
หรือจริงๆคนหนึ่งเป็นกีตาร์คนหนึ่งเป็นเบสเขาดูกันยังไง
ใคร
<laughs> แต่ไม่มีความรู้เรื่องดนตรี
เขาดูที่สายไงเขาดูที่สายมันจะมีสายเบสกับสายกีตาร์
อ่า
อ่าอ่าอันนี้ก็เป็นกีตาร์เหมือนกันหรือเป็นเบส
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าใครรู้ไม่รู้พี่ไปไม่รู้แล้วในกล่องอุปกรณ์นะครับมีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่าอุ้ยมีหลายชิ้นนะครับอันนี้เปิดมามี
<laughs> ผ้า
ผ้าผ้าโพกนะครับมีผ้าโพกและมีของอยู่ในนี้ด้วยนะครับของอยู่ในซองกระดาษนะครับ
ต่างหูเหรอ
ไม่อันแรกเป็นแว่นตาเป็น Ray-Ban นะครับ
อ๋อ
และอันต่อมาเป็นอะไรโอ้โห เยอะมากเป็นพวกต่างห
เป็นอ c เซูสซอรี่เครื่องประดับต่างๆเนาะ
กำไล อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องมีตัวช่วยขอ reference มา
อ่ะนี่ครับ
ไม่มีแบบเต็มตัวหรอกล่องแบบเต็มตัวน่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ดูอีกกล่องนึงไงกล่องที่ให้ไปอ่ะอ่าโอเค
แว่นตาของผู้ชาย
เรามี reference นะฮะเรามี reference เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแต่งตัวน้องๆนะฮะ
แว่นตาของน้องผู้ชาย
อ่ะแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยดีกว่าน้องผู้หญิงแซ่บมากครับพี่โก
ครับ
คือผมเขานะครับจะถักเป็นแบบ dreadlock แบบนี้มานะครับมันเป็น
เหมือนพังบอยเลย
ใช่เหมือนพังบอยเลยแล้วก็ตรงข้างๆจะเป็นกำมะหยี่แล้วก็มีเจาะผมที่เป็นแบบเหมือนจะงอยมานิดนึงนะครับแต่ว่าลายผมที่เป็นกำมะหยี่เนี่ยเป็นลายเหมือนลายเสือ
<laughs> ใช่เหมือนพังบอยก็เป็นลายนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่นะครับแล้วก็ makeup เท่มากแล้วคิ้วเหมือนพังบอยเลยมีความบากคิ้วนะครับแล้วก็
ครับ
makeup แซบต่างหูก็แซบนะเป็นสีเงินแล้วชุดบอกเลยว่า โอ้ my god สวยมาก
แซ่บมาก
คือเขาจะเป็นชุดหนังนะครับเป็นหนังสกรีนนะครับแล้วก็จะมีทั้งตัวแจ็คเก็ตมีเกาะอกด้านในนะครับมีกระโปรงชั้นๆเป็นลายสก๊อตนะครับซึ่ง
โกอกด้านในเป็นลายเสือด้วยนะพี่ไบร์ท
ก็จะ ใช่ซึ่งพี่ไบค์ชอบตรงไหนรู้ไหมชอบตรง detail ของการใช้ซิปนะครับหรือว่าการใช้ตัวโซ่หรือหมุดนะมาแต่งนะครับที่ตัวชุดซึ่งสวยมากๆเลยลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีถุงน่องนะครับถุงเท้าสิถุงเท้าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นลายเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกผ้าอะไรอะ
เป็น
ผ้าตะข่ายผ้าถัก
ลูกไม้
เออเป็นลูกไม้สีแดงนะครับแล้วก็รองเท้าเนี่ยจะเป็นลายเสือสีม่วงแล้วก็เป็นส้นตึกด้วยนะครับรวมถึงเขาทาเล็บมาด้วยนะครับทาเล็บมาเป็น
สีอะไรเอ่ย
สีออกส้มๆแดงๆนะทั้งสองข้างเลยโอ้ คือนางแบบแซบเวอร์แซบเวอร์จริงๆเนี่ยชุดเราสามารถแบบ mix and match ได้นะ
เขามีโจ๊กเกอร์ด้วยปะ
choker ใช่มี choker ที่ใส่มาให้เมื่อกี้ไงนะครับมี choker ให้ด้วยนะครับนี่สวยมากแล้วคือจะบอกว่าผมเนี่ยถ้าแกะออกมาเนี่ยคือผมนิ่มมากเลยนะ
โจ๊กเกอร์ อ่า ใช่
โอ้นะครับ
ดูจากสีใหม่ความแววแล้วอะ
ใช่ส่วนของเด็ดที่เขาให้มานะครับก็คือกีตาร์นะครับส่วนกีตาร์ของน้องเนี่ยก็จะเป็นกีตาร์ที่เป็นสายโซ่แล้วก็ดูสี
แวบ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 
เออสีเป็นเป็นเป็นสีแบบสีเลื่อมอ่ะ
อ่า
นึกออกปะเป็นสีเหมือนสีพ่นสวยๆนะครับของกีตาร์จริงๆเลยนะครับเก๋อะอ่ะแล้วน้องผู้ชายบ้างน้องผู้ชายบ้างนะครับน้องผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นผมยาวไถข้างไหมพี่โกอ่ะไม่ไถข้างเป็นผมยาวใช่เป็นจิ้มเต็มหัวนะครับแต่ว่าผมน้องเนี่ยจะมีสองสีนะจะเป็นสีออกกรมท่าเข้มแบบเข้มมาก
ไม่ จิ้มเต็มหัว แล้วก็มีไฮไลท์เนาะ
แล้วก็มีไฮไลท์เป็นสีขาวนะครับน้องมีแว่น Ray-Ban มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวหน้า
ชอบความปากอวบอิ่ม
ใช่นะครับเฮ้ยคือเพิ่งสังเกตทั้งคู่เลยนะ
ครับ
shading
<laughs> มีการเฉดแก้ม
เฉดแบบ
เอ้ยเฉดแบบว่าคาง
เฉด เฉดไหมอ่ะ เฉดแบบเฉดแบบ
คางไหมเลย
ใช่แบบคางไหมเลยอ่ะก็คือ
cheekbone
คือคนอ่ะไปวิจารณ์กันเยอะไงว่าน้องหน้าแบน
ว่า <laughs>
ได้เขาแบบได้มามูลี่ฉันหน้าแบนฉันเฉดเลยเออ
เฉดเลยเป็นมา represent ไปเลย
ใช่ คือเก๋มากนี่มีมีตัวผ้าผ้าพันคอนะครับที่เอามาเอามามัดให้เมื่อกี้นะครับแล้วก็เจาะหูมาสองข้างเลยนะครับแบบนี้นะครับ
ครับ เป็นโซ่เป็นแอนโดรเมดา
ใช่มีลาย paint ที่หน้าด้วยแล้วก็นี่จะเป็นแจ็คเก็ตยีนนะครับพร้อมเสื้อเสื้อจะเป็นเสื้อยืดนะครับแต่ว่าตัวตัวเสื้อยืดเนี่ยรู้สึกจะเป็นติดกับอันนี้ไหมพี่โกติดกับหนังไหม
หรือว่ามันหนังมันอยู่ที่แจ็คเก็ตหรือเปล่า
เดี๋ยวนะดูดูให้อ๋อใช่ใช่ใช่หนังสีดำจะติดอยู่ที่ตัวแจ็คเก็ตยีนนะครับแล้วก็ตัวกางเกงเนี่ยจะเป็นกางเกงแบบสองสไตล์อ่ะพี่โกคือข้างหนึ่งจะเป็นลายไทยข้างหนึ่งจะเป็นลายหนังงู
แจ็คเก็ต อ่าฮะ ใช
นะครับแล้วก็มีเข็มขัดมีกำไลมีรองเท้าผ้าใบมาด้วยนะครับและที่สำคัญ
่ ไม่ใช่ผ้าใบนะฉันว่าเป็นบูทนะ
เอาเป็นบูทเหรออ๋อเป็นเหมือนมาตินอะเนาะเป็นบูทหนังมาตินเนาะแล้วก็ตัวกีตาร์นะครับจะเป็นกีตาร์ลายแบบนี้เป็นเหมือนแบบดาวครึ่งครึ่งหนึ่งอะนึกออกไหม
น่าจะเป็นบูทหนัง ใช่ อ่า ครับ
อ่าแล้วก็จะเป็นสีดำเป็นลายแบบเมกะดอทนะครับ
ทาเล็บหรือเปล่า
น้องทาเล็บหรือเปล่าน้องทาเล็บหรือเปล่าไม่ทาเออโอ้ยไม่ทาไม่ทาไม่ทาแต่ว่า
มีลายนิ้วมือไหม
มีลายนิ้วมือนะฮะมีลายนิ้วมือด้วยนะครับแล้วก็ body นะครับเป็น body ข้อต่อซึ่งตัวนี้จะเป็น body ใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเป็น body ของ body น้องผู้ชายเนาะซึ่งตอน่นั้นเราเอาของพี่อุ้มมาแกะที่จะเป็นตัว
ใช
Rainbow High อ่ะจะบอกว่าอ่าจากที่จับแล้วอ่ะต่างกัน
เรโบไฮ ครับ
อ่า body มีความต่างกันเลยนะในเรื่องของ body ความใหญ่ความเล็กนะครับแล้วก็ body ในเรื่องของข้อต่อแต่ถามว่าโอเคไหมทั้งสองอันโอเคเลยแต่ว่า body ความนิ่มเนี่ยตัว โอ เอ็ม จี เนี่ยจะนิ่มกว่าของตัว Rainbow High นะครับแล้วก็ตัวแผ่นเพลงนะฮะนี่เราสามารถนำมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยข้างในเขาจะมีที่ใส่ถ่านนะครับเราจะต้องใส่ถ่านก่อนนะแล้วเวลาเราหมุนฟึบนะแผ่นนี้ก็จะมีเสียงเพลงหนึ่งแล้วก็แผ่นนี้ก็จะมีเสียงเพลงหนึ่งอ่ะเพลง
อาจจะเป็นเพลงเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็คนละท่อน
เพลงมา
มโน
อีกหนึ่งเพลง
O M G, let's see what you're made of.
โอ้ยหลุด หลุดยังไง
เอ้ยทำไมหลุดแล้วทำไมเพลงยังดังอยู่
เพลงก็ยังดังอยู่หลุดยังไงเพลงก็ยังดังอยู่เพราะเราตัดเพลงมาใส่เพราะตอนนี้ไม่ไม่มีถ่าน <laughs> แต่มันจะเป็นเพลงนี้แหละแต่มันจะเป็นเพลงนี้แหละนะครับก็จริงๆแล้วตัวนี้ก็สามารถทำมาเป็น stage นะครับให้น้องๆ โอ เอ็ม จี ของเราได้ด้วยนะครับอันนี้ตอนนี้มีมาวางขายหรือยังพี่โอ
ตอนนี้
ตอนนี้หมด
หมดแต่ว่าสั่งได้
แต่ว่าสั่งได้ไหม สั่งได้นะใครสนใจก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PonyTHShop นะสำหรับคนที่สนใจน้อง Punk Girl และน้อง
<laughs> Rocker Boy
Rocker Boy <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วย แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
และไม่ได้มีเพียงแค่นี้แน่นอนสำหรับ โอ เอ็ม จี Remix
โอ้ยมันจะมีอะไรนะที่แบบ
มันจะต้องใหญ่ยิ่งกว่านี้
ใบไหนใครรู้คอมเมนต์เลยใครรู้ใครรู้คอมเมนต์ใครรู้คอมเมนต์ใครรู้คอมเมนต์เลย